สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับทีมเพชรยนต์นะคะ ในช่องของทีมเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของพิงนะคะสำหรับวันนี้นะคะพิงจะพาคุณลูกค้ามาดูรถเข้าใหม่ปีใหม่เลขไมล์น้อยนะคะ ได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉม Minor Change นะคะ คันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลยนะคะ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้าเพิ่งลงจากรถเทรลเลอร์มาเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ สีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ แปดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหารถอัลติสปีใหม่เลขไมล์น้อยอยู่นะคะ แนะนำเป็นคันนี้เป็นทางเลือกให้กับคุณลูกค้าอีกหนึ่งคันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมสองเส้นนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตต้านะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ หกศูนย์ศูนย์เจ็ด นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi reflector นะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะเป็นสีดำนะคะ ได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉม Minor Change มาให้แล้วนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ แม็กขอบ สิบหก แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ ในยางปี สองพันยี่สิบสอง ทั้ง สี่ ล้อเลยนะคะ คุณลูกค้าในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ มือจับนะคะ จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถคาดโดยโครเมียมทั้งด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันกันเลยค่ะ ในส่วนของชุดไฟท้ายของเขานะคะ จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี มาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตต้านะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมนะคะ Corolla Altis เครื่อง หนึ่งจุดหก จี นะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าบอกเลยว่าเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ คุณลูกค้ารอปรับสภาพนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถเก๋งซีดานนะคะ อัลติสนะคะ คันนี้นะคะ เป็นทางเลือกให้กับคุณลูกค้าอีกหนึ่งคันเลยนะคะ บอดี้เดิมๆแน่นอนนะคะ คุณลูกค้าคันนี้นานๆทีจะเข้ามาปีใหม่ๆ เลขไมล์น้อยๆนะคะ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ สีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ จัดยอดได้เต็มจัดยอดฟรีดาวน์ได้นะคะสำหรับคันนี้นะไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ เพียงแค่ลูกค้ามีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในส่วนของภายในกันเลยนะคะ ติดฟิล์มรอบคันมาให้กับคุณลูกค้าแล้วด้วยนะคะ คุณลูกค้าเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในส่วนของภายในรถกันเลยนะคะ คันนี้นะคะได้เป็นกุญแจรีโมทมาให้ด้วยนะคะ ภายในของเขานะคะ คุณลูกค้าก็จะได้เป็นระบบออโต้นะคะ มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ ได้เป็นปุ่ม push start นะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น ซี ดี แอร์ Analog นะคะ เกียร์ออโต้เจ็ดสปีดนะคะ เบาะหนังสีเบจตัดได้สีเทานะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ ทูโทนภายในก็จะเป็นสีดำตัดด้วยสีเบจตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลย เหยียบเบรกนะคะ กดปุ่ม push start ได้เลย นี่นะคะคุณลูกค้าเครื่องนิ่งมากนะคะสำหรับคันนี้นะคะสำหรับคันนี้นะคะเลขไมล์นะคะวิ่งอยู่ที่ เก้าหมื่นหนึ่งพัน นะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานนะคะ ไฟฉุกเฉินใช้งานได้ตามปกตินะคะ กระจกปรับไฟฟ้ามาให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ คุณลูกค้ามีลำโพงด้านข้างมาให้ วิทยุเสียงดังฟังชัดใช้งานได้ตามปกตินะคะ แอร์อนาล็อกนะคะ ปรับตามอุณหภูมิตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะคะ ตรงกลางสามารถใส่แก้วน้ำขวดน้ำให้ได้นะคะ คู่มือต่างๆ ครบเครื่องพร้อมใช้งานเลยนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยสามารถเพิ่มระดับเสียงหรือลดระดับเสียงเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะ คุณลูกค้า มาต่อกันเลยนะคะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังกันเลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจตัดได้ได้สีเทาสวยๆแบบนี้นะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะ มีที่ชาร์จแบตเตอรี่สำรองด้วยนะคะ กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังนะคะ คันนี้นะคะออปชันนะคะ ฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ ภายในยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ บอดี้เดิมๆเลยนะคะ คุณลูกค้านั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะสำหรับ Toyota Altis ปีใหม่ๆ เลขไมล์น้อยๆ คันนี้นะคะ คุณลูกค้าเข้ามาใหม่ มีเพียงคันเดียวเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สอบถามรายละเอียดมาหาพิงได้เลยนะคะ คุณลูกค้าตามเบอร์ที่พิงปักหมุดไว้ให้นะคะ ตัวน็อตนะคะไม่เคยขยับออกจากที่รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ คุณลูกค้ามือจับแบบโครเมียมช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้ด้วยนะคะ รอยเม็ดอาร์ตของเขาเดิมๆกันเลยนะคะ ตัวล็อกเด็กซีลต่างๆเดิมๆเลยนะคะ รถของเราคือรับประกันแน่นอนเลยนะคะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ ในส่วนของภายในห้องเครื่องนะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างขวางนะคะ สามารถบรรจุสินค้าต่างๆ นานาได้เลยนะคะ ยางอะไหล่นะคะ เดิมแท้จากโรงงานนะคะ ถุงเครื่องมือแม่แรงต่างๆ รอยเม็ดอาร์ต ซีลตามะพร้าวนะคะ คุณลูกค้าเรียงรายเลย นะคะ รถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะ ริ้วรอยต่างๆนะคะ ริ้วรอยต่างๆไม่มีนะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพนะคะ ตัวน็อตได้เป็นสีเดียวกับตัวรถ ชุดไฟท้ายของเขาเดิม รอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ ตัวน็อตได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ คุณลูกค้าสังเกตนี่หยิกได้เห็นรอยต่างๆนะคะ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้ารถเดิมแน่นอนรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะ มาพร้อมกับไฟสองป้ายได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ หกศูนย์ศูนย์เจ็ด นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ เลขไมล์นะคะ วิ่งอยู่ที่ เก้าหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าโทรสอบถามรายละเอียดมาหาพิงได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่พิงปักหมุดไว้ให้นะคะ คุณลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตได้เป็นสีเดียวกับตัวรถรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะคุณลูกค้าจุดแต้มสีจากตัวน็อตนะคะ แบตเตอรี่นะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ตรงคานสังเกตจุกยางนะคะ รอยเม็ดอาร์ตตัวน็อตจุดแต้มสีนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นะคะ ขนาดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะคะ ภายในห้องเครื่องไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ จุดแต้มสีเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ มาดูในส่วนของ ตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวา รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ซีลต่างๆนะคะ สติกเกอร์มอกนะคะ แผ่นกันร้อนนะคะ รถรับรถของเรารับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างนะคะ แล้วก็มีวารันตีหลังการขายอีก สามสิบ วันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด สีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่เพียงแค่ เก้าหมื่นหนึ่งพัน นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สี่แสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ แปดพัน ต้นๆนะคะ ผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ โทรสอบถามรายละเอียดมาหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ เรามีสองสาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย เก้าสิบห้า นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ